สองบ้านหรูติดทะเลสาบที่คนเข้าใจว่าเป็นเรือนหอณเดชน์ ญาญ่า ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆ เอฟ ซี เอ็น วาย กรี๊ดกร๊าดบ้านแตกกันเลยทีเดียว เมื่อแม่แก้วได้เสิร์ฟโมเมนต์หวานๆ ด้วยภาพคู่รักซุปตาร์ณเดชน์ คุกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยา กำลังดู บ้านหลังโตจนมีการเดาไปต่างๆนานาว่าหรือนี่จะเป็นเรือนหอของทั้งคู่ในอนาคตหรือเปล่า ก่อนที่ในเวลาต่อมานักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังหนึ่งณรงค์วิทย์ก็ต้องรีบออกมาเฉลยหวั่นกลัวคนเข้าใจผิดไปกันใหญ่ ว่าพักก่อนนี่โมเดลบ้านพี่เองบ้านเพิ่งเสร็จน้องเลยมาเยี่ยมที่บ้านเมื่อคืนไม่ใช่เรือนหออะไรทั้งนั้น ล่าสุดรายการตีท้ายครัวก็พาแฟนๆไปเปิดบ้านหนึ่งณรงค์วิทย์ที่คนเข้าใจผิดว่าเป็นเรือนหอคู่รัก เอ็น วาย ซึ่งตอนนี้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยติดทะเลสาบสุดหรูมีสไตล์ดีไซน์เป็นตัวพี่หนึ่งเอง เอาเป็นว่าจะอบอุ่นน่าอยู่ขนาดไหนไปชมเต็มๆกันเลยจ้า